สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับผม มื้อนี้กับทางทีมงาน หจก.เอเค คอนสตรัคชั่นครับ รับสร้างบ้านสร้างฝันคุณให้เป็นจริงครับ เดี๋ยวสิพาเลาะชมบ้านหลังนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ หลังนี้สร้างอยู่ที่บ้านเดื่อนะครับ ตำบลเดื่อศรีคันชัย อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมารับชมนำกันครับผม อันนี้เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 121 ตารางนะครับผม ตัวนี้ครับ เป็นบ้านที่เรามาสานต่อ เพราะว่านี่มาเฮ็ดต่อครับ เฮ็ดต่อจากช่างคนเก่าครับผม จะเป็นประมาณนี้แหละครับ อันนี้เฮากะติดหินครับ หินทรายสีดำครับ เงางามครับ เป็นลูกค้าที่เพิ่นเลือกเองครับผม อันนี้บ้านหลังนี้ทำตามใจลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการอะไรเราก็จัดให้นะครับผม นี่ครับ เป็นเสาโชว์นี้ครับ ที่เพิ่นทำไว้เสร็จแล้วก็ทาด้วยสีแดงอร่ามงามตา มีราคามากครับ โอเคครับผม มาเบิ่งอันนี้ก็ติดหินนะครับ ตกแต่งให้เพิ่นครับผม บัวด้านล่างพื้นนะครับ นี่เราติดตั้งให้นะครับ แบบสวยงามเลยครับ นี่ก็ประตูนะครับ ก็ตกแต่งอะไรให้ เพราะว่าเพิ่นติดมาก่อนแล้ว มันชำรุดมันอะไรเราก็ซ่อมให้ดูแลให้ครับ ม้านั่งนี่ก็จัดให้ใหม่ พวกราวพวกอะไรด้านบนนี่ครับ ทางทีมงานเราก็ออกแบบจัดให้ใหม่ครับผม โอเคครับ เบิ่งข้างในกันครับ นี่ก็ฝ้านี่ก็เราก็เอาตามแบบที่ลูกค้าต้องการครับ เอาก็ดีไซน์ออกให้ครับ เป็นรูปทรงแบบนี้ครับ ติดไฟซ่อนให้นะครับ แล้วก็โคมไฟซาลาเปาแบบสี่เหลี่ยมโมเดิร์นรุ่นใหม่ครับผม นี่ครับ ห้องโถงกว้างมากครับ ลูกค้าครับ สวิตช์ไฟแล้วก็จัดให้อย่างมาตรฐานนะครับ โดยทีมช่างมืออาชีพ กลับเข้ามาปุ๊บก็จะมาดูห้องนอน ห้องนอนแรกครับผม มาก็เปิดไฟปั๊บปั๊บปั๊บ สวยงามตามท้องเรื่องครับ นี่นะครับ ฝีมือทีมช่างเราไม่ธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์นะครับ เราก็ติดตั้งให้ครับ สำหรับอนาคตลูกค้าอยากติดแอร์ติดอะไรก็ไม่ต้องไปเดินไฟให้มันขี้ร้ายครับผม เราก็ติดตั้งให้สวยงามมาตรฐานครับ โอเคครับ นี่เป็นห้องโถงเป็นโต๊ะแอลนะครับผม เอามาดูอีกห้องนี้ครับ นี่ก็เป็นห้องมาสเตอร์ครับ จะมีห้องน้ำในตัวครับผม นี่นะครับ ห้องน้ำแล้วก็จัดทรงอะไรให้ใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เข้ามาดูครับผม ไอ้นี่จะเป็นกระจกกั้นที่เปียกแห้งนะครับ ลูกค้าเลือกแบบเป็นกระจก ไอ้นี้ชักโครกนี้ลูกค้าทำตามโหงวเฮ้งนะครับ ปกติชักโครกจะอยู่ฝั่งนี้ ลูกค้าว่าชักโครกจะหันหน้าไปหน้าบ้านไม่ได้ครับ ก็เลยต้องมาอยู่จุดนี้ครับ ก็ออกมาสวย สวยดีครับ ใช้ได้ นี่ชาวเวอร์แล้วก็แถมให้นะครับ ในงบประมาณที่ลูกค้าจ่ายไม่มีบานปลายครับ บ้านหลังนี้ครับ นี่ก็ลูกค้าเพิ่นต้องการแบบ แล้วก็ออกแบบให้ครับ อ่างล้างหน้าครับ ก๊อกน้ำ ดีไซน์สวยหรู โอเคครับ ฝั่งห้องครัวครับ นี่ครับ เคาน์เตอร์จะเป็นตัว L ครับ ปกติคุยกันก็ 3 เมตรครับ แต่ว่าเราก็แถมให้ครับ ลูกค้าไม่ขอเราก็แถมให้ครับ ทั้งแจกทั้งแถมครับ หลังนี้สวยงามครับ ที่เก็บของ ด้านล่างก็ปูกระเบื้องนะครับ เก็บงานอย่างสวยงามละเอียดครับผม ไม่มีหมกเม็ดครับ อันนี้เป็นเตาแก๊สนะครับ ลูกค้าต้องหามาเองครับ แต่เพิ่นยังไม่ได้มาอยู่ก็เลยยังไม่หามา นี่ครับ จะเป็นถังแก๊ส เราก็จะเอาไว้ด้านล่างนี่ครับ นี่ครับ โซนถังแก๊สครับผม นี่ก็เก็บของเก็บอะไรต่างๆ ครับ เนี่ยครับ ปูกระเบื้องทาสีอะไรให้อย่างสวยงาม ทำความสะอาดง่ายครับ ผนังเราก็ติดให้ครับ เมตร 80 ครับ จากพื้นครับ ถ้าลูกค้าจะได้เพิ่มเติมก็เพิ่มเติมได้ครับ แต่ว่าเพิ่นเอาแค่นี้ครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เครื่องซักผ้าครับ เอาไว้เครื่องซักผ้าครับ แล้วก็มาห้องน้ำครับ เป็นห้องน้ำรวมครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ห้องน้ำรวมกัน จะเป็นกระจกกั้นเปียกแห้งครับ เวลาอาบน้ำครับผม นี่ครับผม งบไม่บานปลายครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทางเพจได้นะครับ หจก.เอเค คอนสตรัคชั่น รับสร้างบ้านสร้างฝันคุณให้เป็นจริง แจ๋ว นี่ครับ มาเบิ่งกระจกนี่ อันนี้กระจกนี้เราตัดสั่งพิเศษมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเมตร อันนี้จะเป็น 80 เซนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น 2 เมตรนะครับ ความสูง เราก็ออกแบบให้มันเหลือที่ช่องเดินเข้าออกสบายๆ ครับ กระจกนี้หนา 10 มิลนะครับ มาตรฐานครับ ให้ปลอดภัยครับ ไม่อันตราย โอเคครับ มาดูห้องโถงอีกรอบครับ นี่ครับ โซนห้องโถงเราก็กว้างครับ ออกมานี่ก็โล่งดีครับ นี่ระบบไฟเราก็ติดเป็นตู้คอนซูเมอร์นะครับ แปดช่องนะครับ ไว้สำหรับรองรับงานไฟงานโหลดต่างๆ นะครับ ไม่ต้องกลัวไฟตกไฟเกิน เดี๋ยวพามาดูรอบนอกครับ นอกบ้านครับ คุณลูกค้าครับ รอบนอกเราก็จะติดไฟโชว์ส่องหินสวยงามครับ สามจุด อันนี้ออกแบบให้ลูกค้าอย่างสวยงามนะครับ เวลาเปิดกลางคืนงามอีหลีครับ คุณลูกค้าครับ โอเคครับ มาดูด้านข้างครับ อันนี้พวกบัวพวกอะไรก็เพิ่นก็ติดมาก่อนแล้ว แล้วก็มาจัดทรงอะไรใหม่ให้มันดูดีเข้ากับทรงใหม่ๆ นะครับ สวยงามครับ สีเราก็ใช้สีแบบกึ่งเงานะครับ สีเช็ดได้นะครับผม นี่ครับ ระบบน้ำก็ต่อให้ครับ บริการให้จน อันนี้เป็นงานเรามาสานต่อทำให้จบนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ ภาพเก่ากับภาพใหม่นะครับ คุณลูกค้า นี่ครับ ดูด้านหน้าครับ สวยงามมาก มีหญ้าขึ้นด้วยเป็นหย่อมๆ โอ้ย เข้ากันดี ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับ หจก.เอเค คอนสตรัคชั่น รับสร้างบ้านสร้างฝันคุณให้เป็นจริงครับ บ่ต้องห่วงครับ หลังการสร้างบริการเซอร์วิสฟรี 2 ปีเต็มครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะกู้มาสร้าง ไม่มีที่ กู้ซื้อกู้สร้างได้นะครับ ลองติดต่อเข้ามาได้ครับ สำหรับท่านไหนที่คิดว่ามีเครดิตเพียงพอนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เราจะดำเนินการให้ครับผม โอเคครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม